Sephia BB มันใช้งานยังไงบ้างคะเฮียเล่าให้ฟังหน่อยดิค่ะ
สำหรับรอก Sephia BB ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในโมเดลปี 2022 นะครับสำหรับตัว Sephia BB ซึ่งเป็นรอกตกหมึกชายฝั่งนะครับ ซึ่งในรหัสที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในรหัส C 3000 DH C 3000 SD H HG นะครับในรหัสนี้นะครับก็จะเป็นรอกในขนาด 3,000 นะครับไซส์ Compact S เนี่ยคือ Shallow นะครับเป็นรอก spool ตื้น DH เนี่ยครับคือ Double Handle แขนคู่นะครับแล้วก็ HG ตัวนี้เป็น High Gear เป็นรอบอัตราสูงนะครับเป็นรอบสูงก็คือจะเป็นรอบ 6.0 นะครับตามสเปคเนี่ยตัวนี้เบรก9กิโลเลยสำหรับ Sephia น้ำหนักตัวรอก 235 กรัมนะครับลูกปืน5บวก1 ball bearing เป็นลูกปืนกันน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับสำหรับ รอกงานหมึกที่เอาไว้เล่นงานน้ำเค็มนะครับออกแบบมาให้รองรับกับเกมน้ำเค็มอยู่แล้วอัตราการเก็บสายหมุน1รอบนะครับก็จะเก็บสายได้ที่ 89 เซนติเมตรนะครับ การเลือกใส่สาย PE จะมีให้เลือกทั้ง 3 ขนาดนะครับก็ตั้งแต่ PE 0.6 ใส่ได้ 200 เมตร PE 0.8 ใส่ได้ 150 เมตรและ PE 1 ใส่ได้ 120 เมตรนะครับก็ นะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองพิจารณาลองเลือกดูนะครับว่าจะใส่สายในขนาดเท่าไหร่กับเกมที่เราอยากจะเอาไปใช้งานนะครับทั้งนี้นะครับตัว Sephia เนี่ยก็สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกงานตกหมึกชายฝั่งแล้วนะครับ ยังสามารถเล่นพวกงานทิปรันนะครับก็ยังได้นะครับตกอาจิหรือแม้กระทั่ง ไมโครจิกก็ได้นะครับในบางเกมที่เราอาจจะมีรอกตัวเดียวนะครับแล้วก็อยากจะใช้งานที่มันรวมๆกันนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้นะสำหรับตัว Sephia BB แขนเป็นแขนคู่ขนาด ฝั่งละ 45 มิลนะครับรวมแขนเนี่ยก็จะเป็นในขนาด 90 มิลนะครับสำหรับแขนหมุน Sephia ตัว knob เนี่ยเป็นโฟม EVA นะครับโทนสีรอกนะครับก็จะเป็นสี เรียกได้ว่าเป็นแดงเลือดหมูนะครับ ตัวแขนและตัว spool นะครับตัวนี้ ตัวเทคโนโลยีที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว micro module ฟันเฟืองนะครับละเอียดที่ทำให้หมุน smooth นะครับเทคโนโลยี long stroke spool นะครับ X Shift นะครับ Silent Drive นะครับ ก็เรียกได้ว่าให้ option มาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ตัวฟันเฟืองนะครับเป็นฮากาเนะเกียร์ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับสำหรับตัว ฟันเฟืองนะครับที่ติดตั้งมาให้สำหรับตัว Sephia BB ถือได้ว่าเป็นรอกตกหมึกนะครับในราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ น้าๆน้องๆนะครับ รวมทั้ง ที่ถามเข้ามานะครับว่าเอาไว้ใช้งานอะไรก็น่าจะพอจะได้คำตอบนะครับสำหรับตัว Sephia BB ในโมเดลปี 2022 รหัส C 3000 SD H HG นะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกสำหรับรอกตกหมึกชายฝั่งนะครับนะน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจอยากจะได้รอกไว้ตกหมึก ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้สำหรับ Shimano Sephia BB โมเดลปี 2022 ครับ